คอนโดที่เด็กเกษตรรอคอย ใกล้ทั้งมหาลัยและรถไฟฟ้า
ส่วนกลางก็ให้มาฉ่ำโดนใจคนรุ่นใหม่ จะไปไหนก็ใกล้เกิน อู้เห็นแล้วกรี๊ด
อู้เห็นแล้วกรี๊ดเพราะที่นี่คือ Kave Seed เกษตร คอนโดของเด็กเกษตรนั่นเองครับ
We don't need another minute. You and me, let's change the world.
สวยขนาดนี้ไม่ร้องกรี๊ดเพราะตกใจหรือไม่ร้องซีดเพราะอยากได้ก็ให้มันรู้ไป กับที่นี่ Kave Seed เกษตร
คอนโดตัวจี๊ดซี้ดสุดในย่านที่พร้อมบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ซึ่งก็คือน้องๆนักศึกษาที่อยู่ในวัยมัน ให้เติบโตในสังคมคุณภาพ พร้อมเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไป
กับทำเลที่ถือว่าเป็นหัวใจของหนุ่มสาวชาวเกษตร ในย่านพหลโยธิน สามสิบสี่ มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งร้านค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในระยะเดินแบบชิลเวอร์ เดินทางไปไหนก็สะดวก ใกล้ สอง มหาลัยใหญ่ทั้งมเกษตรและมศรีปทุม และยังใกล้ บี ที เอส สอง สถานีทั้งสถานีมเกษตร และสถานีเสนานิคมอีกด้วยค่ะ
ไม่ต้องพูดเยอะแล้วครับ พามาชมกันเลยดีกว่ากับส่วนกลางจัดเต็มให้มาแบบสุดจัดกว่าใครในย่านกว่า สามสิบ โซนกิจกรรม เริ่มที่อาคาร A นี้เลยชั้น สอง ครับ เราจะพบกับ Seed Cafe เป็นโซนต้อนรับแขก ต้อนรับเพื่อนที่มาเยี่ยมเยือน และขึ้นมาที่ชั้น แปด ก็จะพบกับ Sky Social Lounge Lounge ลอยฟ้าสุดหรู ใช้รับแขกคนพิเศษ หรือจะมานั่งทำงานอ่านหนังสือก็ได้นะ และขึ้นไปต่อครับไปที่ดาดฟ้าก็จะพบกับ Roof Garden เป็นสวนสวยพร้อมที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ เปิดรับวิวขอบฟ้างามๆอีกด้วยครับ
We don't need another minute. You and me.
มาต่อกันที่อาคาร B เลยค่ะ โดยที่ส่วนกลางจะเริ่มที่ชั้น สอง ซึ่งเป็น Creative Space ถือเป็น Co-working Area ขนาดใหญ่ ให้น้องๆ ได้มา Create สร้างสรรค์ผลงานชิ้นโบแดงส่งอาจารย์ มี Private Meeting Room ให้มานั่งประชุมกลุ่มแบบส่วนตัวส่วนตัวกัน และยังมีที่นั่งอีกหลากหลายมุม หลากหลายรูปแบบ ให้ได้มานั่งเมาท์มอยกันด้วยค่ะ
ขึ้นมาที่ชั้น สาม ของอาคาร B จะพบกับโซนกิจกรรมมันๆ อย่าง game area ที่มีทั้งโต๊ะพูลโต๊ะแอร์ฮอกกี้ และใกล้ๆกันนี้นะครับ ก็ยังมี co-kitchen ให้ได้มาโชว์ฝีไม้ลายมือการทำอาหารกัน น้องๆ คนไหนนะ เป็น influ สายกินก็จัดเต็มโซนนี้ได้เลย หรือจะมาจัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดฉลองสอบเสร็จก็จัดไปอย่าให้เสียครับ
เท่านั้นยังไม่พอที่ชั้นนี้ยังมีห้อง live studio ให้เราได้มาทำคอนเทนต์ ให้เราได้มาไลฟ์สดขายของออนไลน์กัน และยังมี game room และ theater and karaoke สำหรับสายเกมสายบันเทิงให้ได้มาผ่อนคลายกัน ไม่ว่าจะเล่นเกมจะดูหนังหรือจะร้องเกะก็entertain กันได้เต็มที่เลยค่ะ
มาต่อกันที่อาคาร C กันบ้างครับ ขึ้นมาที่ชั้น สอง จะพบกับ Iconic Pool สระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ ให้ได้มาว่ายน้ำออกกำลังกายกันได้อย่างเต็มที่ หรือจะแช่น้ำให้สบายนะครับ ก็มีจากุซซี่ตรงนี้เลย ให้ได้มาจุ่มตัวผ่อนคลายกันแบบชิลๆกันครับ
และยังมีฟิตเนสที่เป็น double volume เพดานสูง พร้อมเครื่องเล่นที่ทันสมัยครบครัน มีโยคะ มี biking room มี rock climbing ใครที่เป็นสายโยคะ สาย adventure จะต้องร้องซีดกันอย่างแน่นอนค่ะ
We don't need another minute.
You and me, let's change the world tonight. Like
ที่ตั้งโครงการจะตั้งอยู่ในซอยพหลโยธิน สามสิบสี่ แยก สิบเอ็ด โดยจะมาในรูปแบบคอนโดมิเนียม low-rise สูง แปด ชั้น สาม อาคาร ตั้งอยู่บนที่ดินประมาณ สาม ไร่กว่า มีจำนวนยูนิตพักอาศัย หกร้อย ยูนิต มาพร้อมกับที่จอดรถประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และมีที่จอดรถแบบ auto parking ให้ด้วยค่ะ
โครงการจะมาพร้อมกับดีไซน์คอนเซปต์ Sync with the Nature เชื่อมต่อกับธรรมชาติ ใช้ลักษณะเส้นสายของเมล็ดพันธุ์มาออกแบบ Space ให้ลื่นไหลต่อเนื่อง ผสมผสานความเป็นธรรมชาติ ให้ความผ่อนคลายและหลุดพ้นกรอบความคิดเดิมๆ ช่วยผลักดันขีดสุดของความสามารถที่มีในตัวของน้องๆ คนรุ่นใหม่ได้อย่างแน่นอนครับ
We don't need another minute. You and me, let's change the world tonight. Like the magic in the movies. Turn the lights down, make a big sound, yeah. Let's come alive.
ถ้าน้องๆได้พักห้องพักที่นี่ ผู้ปกครองจะต้องอุ่นใจ เพราะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้น ตั้งแต่หน้าโครงการมาจนถึงหน้าห้องเลยค่ะ เห็นไหมคะ digital door lock ก็มา และนักลงทุนจะต้องปลื้มปริ่ม เพราะห้องนี้เป็นห้องราคาดี สร้างผลตอบแทนได้งดงาม และต่อเนื่องแน่นอนค่ะ
กับห้องนี้ครับ One Bedroom Exclusive ขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตร Layout ดีงาม ฟังก์ชันลงตัว จะอยู่คนเดียวหรือ สอง คนก็ไม่อึดอัด แบ่งฟังก์ชัน สี่ ฟังก์ชันชัดเจนเลย ทั้งครัวห้องน้ำ Living แล้วก็ส่วนนอนครับ
เรามาเริ่มกันที่โซนหน้าห้องก่อนเลยนะคะ จะได้เป็นโซนครัวปิดมีกระจกบานสไลด์กั้น ชุดเคาน์เตอร์ครัว ชั้นตู้ลอย hob hood sink โครงการจัดมาให้ครบ ให้น้องๆทำครัวได้อย่างจริงจังเลยค่ะ และยังมีลิ้นชักสำหรับเพิ่มพื้นที่ในการเตรียมอาหารมาให้เราอีกด้วยค่ะสำหรับห้องน้ำฟังก์ชันก็ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้า กระจกส่องหน้า สุขภัณฑ์ ฉากกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งมีมาให้ครบเช่นกันค่ะ
Living นะครับ มีระยะดูทีวีกว้างขวาง ติดทีวีจอใหญ่ได้เลยนะ และยังเพิ่มความเป็นส่วนตัวในการนอนด้วยฉากกระจกบานเลื่อนกั้นแบ่งโซน แล้วก็เฟอร์เนี่ยเขาจัดเต็มให้เลยครับผม ทั้งโซฟา ตู้วางทีวี ฐานเตียงขนาดใหญ่แบบมาตรฐาน และตู้เสื้อผ้าขนาดบานมหึมา หน้าบานกระจกใสหรูหราแบบนี้ก็มีมาให้ครบ
และที่บริเวณติดกับช่องแสงขนาดใหญ่ตรงนี้ คุณนายจะขอให้นิยามมุมนี้ว่าเป็นมุมแห่งปัญญาชน ที่พร้อมจะบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์น้อยๆ ให้เติบใหญ่และมีคุณภาพต่อไป จะมานั่งทำงานอ่านหนังสือหรือทำรายงานส่งอาจารย์ เกียรตินิยมก็มารออยู่หน้าห้องแล้วค่ะ พื้นที่ติดกันตรงนี้ออกไปก็จะเป็นโซนระเบียง ใช้สำหรับเป็นพื้นที่ซักล้าง วางเครื่องซักผ้าก็ได้ หรือจะออกไปรับลมชมวิวก็ลงตัวมากเวอร์เลยค่ะ
และนักลงทุนหรือท่านที่ต้องการซื้อห้องเพื่อการอยู่อาศัยเองท่านไหนนะครับ ต้องการห้องสวยแต่งครบจบแบบพร้อมเข้าอยู่เลยเนี่ย โครงการเขาก็มีการจัดห้องแต่งครบราคาดี พร้อมอยู่หรือพร้อมปล่อยเช่าได้ทันทีรอไว้ให้แล้วนะครับ ต้องรีบมาดูกัน
หนุ่มสาวชาวเกษตรคนไหนที่อยากได้ห้องพักที่จี๊ดจ๊าดซีดซาดที่สุดในเวลานี้ ต้องที่ Kave Seed เกษตรเท่านั้นค่ะ
Kave Seed เกษตร ที่นี่คือคอนโดใหม่พร้อมอยู่ที่ตอบโจทย์โดนใจทั้งน้องๆนักศึกษา ผู้ปกครองวัยทำงานและนักลงทุน บนสุดยอดทำเลในโซนพหลโยธิน สามสิบสี่ ที่ครบครันด้วยแหล่งไลฟ์สไตล์ จะไปมหาลัยหรือไปที่ไหนๆก็ไวเวอร์
เดินทางสะดวกเข้าออกได้ทั้งทางพหลโยธินและเกษตรนวมินทร์ใกล้รถไฟฟ้า สอง สถานีทั้ง บี ที เอส เสนานิคม และ บี ที เอส เกษตร นั่งแค่ ห้า นาทีก็เจอเซ็นทรัลลาดพร้าว เมเจอร์รัชโยธิน อนาคตก็จะมีเซ็นทรัลพหลโยธินใหม่อยู่ใกล้ๆด้วย หรือนั่งยิงยาวตรงเข้าสยามสุขุมวิทได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนสายเลยค่ะ
นอกจากจะใกล้มหาลัยใหญ่ทั้งม.เกษตรและม.ศรีปทุมแล้วนะครับ โดยรอบนี้ยังมีแหล่งงานทั้งภาครัฐและเอกชนมากมาย ใกล้ปตท.สำนักงานใหญ่ เอส ซี บี Park และใกล้โรงพยาบาลเปาโลเกษตรด้วยครับ
ทำให้ที่นี่เหมาะกับทั้งการอยู่อาศัยเอง เพราะเดินทางสะดวก หาของกินก็ง่าย หรือใครจะดูเพื่อการลงทุนปล่อยเช่า ก็รับผลตอบแทนงามๆ ระดับ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ได้ไม่ยาก ด้วยทำเลที่มีความต้องการเช่าสูง บวกกับนักศึกษาที่หมุนเวียนเข้ามาระดับหลักหมื่นคนต่อปี นี่ยังไม่รวมกลุ่มวัยทำงานอีกนะคะ การันตีความปังแน่นอนค่ะ
วันนี้นะครับโครงการเปิดบ้านต้อนรับทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมกันแล้ว มาสัมผัสบรรยากาศจริงมาชมส่วนกลางจริงกันได้เลยครับโดยจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นไว้มีโอกาสอย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันนะครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ